แปดสิบแปด ปี อะไรเป็นสิ่งที่ถ้าเกิดว่าไม่รักษาไว้อยู่ไม่ได้ถึงตอนนี้คะ
ถ้าสำคัญที่สุดเลยก็คือเรื่องของการหมักปลา อย่างอดีตที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่ยุคคุณปู่ยุคที่สองคุณพ่อเนี่ยจนมาถึงยุคนี้การหมักน้ำปลาก็ยังเป็นวิธีการเดิมเหมือนเดิมในอดีตทุกอย่างเลย เพียงแต่ว่าโอเคมันอาจจะมีความทันสมัยในเรื่องของตัวภาชนะบรรจุ หรือการหมักอะไรมากขึ้น หรือการเคล้าปลาที่มีเครื่องเข้ามาช่วยอะไรเงี้ยการที่เราสามารถคุมคุณภาพและรสชาติให้เหมือนเดิมตั้งแต่ทำมาเมื่อ แปดสิบ กว่าปีที่แล้วเนี่ยก็คือเรื่องของการหมักปลา เพราะว่ามันเป็นหัวใจเลยในเรื่องของรสชาติเรื่องของกลิ่นเรื่องของสี ถึงวัตถุดิบในปัจจุบันเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงก็จริง คุณภาพของปลาต้องพูดตรงๆว่าในอดีตเนี่ยคุณภาพของปลากระตักเนี่ยดีกว่านี้เยอะมีโปรตีนสูงมีเลือดเยอะตัวใหญ่กว่านี้ ปัจจุบันเนี่ยมันมีโปรตีนน้อยลงตัวเล็กลงเลือดน้อยลง ก็ทำให้คุณภาพของน้ำปลาเนี่ยมันก็เปลี่ยนไปนิดนึง แต่เราก็สามารถทดแทนด้วยการที่เราเนี่ยมีบ่อเยอะ เราสามารถสกรีนได้หมด เพราะว่าแต่ละบ่อเราจะมีบันทึกไว้หมดว่าปลามาจากที่ไหนคุณภาพเป็นยังไง เราสามารถเอามา mix รวมกันแล้วให้ได้คุณภาพที่เราต้องการได้อยู่ครับ